สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการเปิดใช้งาน Gemini สำหรับ Google Workspace for Education นะครับ ถ้าเกิดเป็น Gmail ปกติเนี่ยคือก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Google Workspace for Education เนี่ยเราต้องไปเปิดใน Admin Console นะครับ เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปใน Gemini นะครับ ถ้าเราใช้ Account Google Workspace นะครับพอเรากด Chat with Gemini นะครับ มันก็จะขึ้นว่าขอสิทธิ์ Gemini โปรดลงชื่อเข้าใช้คอนโซลผู้ดูแลระบบนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็คือเข้าไปที่ Admin Console นะครับ แล้วก็เลือกแอปนะครับ แล้วก็เลือก Additional Google Service เลื่อนลงมาดูนะครับ มันก็จะมี Gemini อยู่นะครับ check box ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เลือก On for everyone กด Save นะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในการเปลี่ยนแปลง เราก็ check box ไป แล้วก็กด Turn on ลองกลับไปดูที่ Additional Google Service นะครับ เปิดหรือยังนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ลองกลับไปที่ Gemini ดูนะครับ ว่าสามารถใช้ได้เลยไหมนะครับ ลองดู ปึ้ง ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือตามเงื่อนไขเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ผมลองมาแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค ลองกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ